ข้อ 28 ถ้าดอกเบี้ยเพิ่มจากร้อยละ 9 ต่อปี เป็นร้อยละ 12 ต่อปี ดอกเบี้ยของเงินจำนวนหนึ่งเพิ่มขึ้น 750 บาท ในเวลา 1 ปีถามว่าเงินต้นจำนวนนี้เป็นราคาเท่าไร ข้อ 1 25,000 บาท ข้อ 2 15,000 บาท ข้อ 3 6,250 บาท และข้อ 4 2,500 บาท อ่ะ เราค่อยๆไล่ถูกไหม บางทีน้องจะชอบงงนะ ค่อยๆไล่นิดนึงสำหรับโจทย์เรื่องดอกเบี้ย อ่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการทราบเงินต้นถูกไหม เราขีดเส้นไว้ก่อนว่าเขาต้องการทราบเงินต้น ทีนี้ก็ค่อยๆไล่ข้อมูลจากโจทย์ว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นจากการที่ ร้อยละของดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นถูกไหม นึกถึงภาพนะ ถ้าน้องฝากเงิน1ปี เขาบอกว่า ดอกเบี้ย ข้อนี้ดอกเบี้ยมันเปลี่ยนจาก 9 เป็น 12% แสดงว่า 9 จาก 12% เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ เปลี่ยนไป 3% ถูกไหม ข้อนี้ไม่ยาก น้องค่อยๆไล่ดังนี้ น้องก็จะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าดอกเบี้ยเปลี่ยนไป 3% ปรากฏว่าอะไร ดอกเบี้ยเปลี่ยนไป 3% เงินเพิ่มมาจากไหนไม่รู้อีก 750 บาท เพราะฉะนั้นถ้าน้องรู้วิธีการหาดอกเบี้ย ซึ่งก็คือดอกเบี้ยนะจะต้องหาเปอร์เซ็นต์เนี่ยคูณกับเงินต้นถูกไหม ทีนี้ถ้าดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้น พี่ไม่ได้เอา10จริงๆมันคิดอย่างนี้ก็ได้นะ คิดได้2วิธีเดี๋ยวพี่อธิบายก่อน คิดจาก 12% ของเงินต้น ลบด้วย 9% ของเงินต้นเท่ากับ 750 บาท ซึ่งก็คือเท่ากับเงินที่เพิ่มไปถูกปะ แต่คิดอย่างนั้นพอน้องจะเสียเวลาแล้วก็ต้องคิดเลขเยอะ พี่เลยแนะนำให้น้องเอาลบตั้งแต่ทีแรกก็คือ ลบไปเลยว่าเฮ้ย เงินมันเพิ่มขึ้น 3% ถูกปะดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้น 3% มันก็หมายความว่า 3% ก็คือ 3 ส่วน 100ของเงินต้น ซึ่งก็คือเท่าไหร่ไม่รู้ เรากำหนดให้เงินต้นเนี่ย เท่ากับ x บาทละกัน ก็จะบอกว่า 3% คูณกับ x จะมีค่าเพิ่มขึ้นเท่ากับ 750 มันคือความหมายอย่างนี้ถูกไหมสำหรับโจทย์ข้อนี้เมื่อเราได้สมการแล้ว เราก็จะหาได้แล้วแหละว่าเงินต้น x ของเรามีค่าเท่าไหร่ เราก็แค่แก้สมการตัดตัวเลขของโจทย์ข้อนี้ อ่ะทำไงได้บ้าง ถ้าจากเดิมสมการถ้าคูณอยู่ก็ต้องย้ายไปหารหารอยู่ก็ต้องย้ายไปคูณ เพราะฉะนั้นถ้าคูณอยู่ได้3ส่วน100ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะได้ว่า750คูณด้วย100ส่วน3นั่นเองถูกไหม มีอะไรตัดกันได้บ้างเนี่ย เอา3ตัดถูกไหม3 1 3 3 2 6เหลือเศษ1 3 5 15ใส่0ก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยหรือเงินต้นที่เรากำหนดไว้ตะกี้ถูกไหมมีค่าเท่ากับ250คูณ100หรือมีค่าเท่ากับ 25,000 บาทนั่นเอง ซึ่ง 25,000 บาทตรงกับช้อยข้อ 1 สรุปโจทย์ข้อนี้คิดได้2วิธีอย่างที่พี่บอกก็คือ คิดตั้งแต่ต้นไปเลยว่าดอกเบี้ยมันเพิ่ม 3% หรือจะคิดจากเงินต้นซึ่งเอา 12% คูณด้วยเงินต้นทั้งหมดก็คือที่เราตั้งกำหนดไว้ว่าเป็น x ลบด้วย 9% ของเงินต้น x เท่ากับ 750 ก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราแก้สมการทั้ง2วิธีจะได้คำตอบเท่ากัน ซึ่งก็ตอบว่าเป็น 25,000 บาทตรงกับช้อยข้อ 1 ค่ะ